สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube อีสานออนซอน โดยสาวน้ำยืนค่ะ พอดีเบิงหันสาวน้ำยืนเอาคลิปสวนเกษตรผสมผสานทางบ้านนาจานออกให้พี่น้องเบิงนะคะ ซึ่งแม่สอนกับพ่อนรงค์เพิ่นปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่หลายหลายพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนได้ไปออนซ่อนน้ำเพิ่นก็มีพี่น้องเนาะ <laughs> ทักเข้ามาโทรเข้ามาเบิ่งหันนะคะ บอกว่าตกลงสาวน้ำยืนได้ซื้อข่าอยู่สวนพ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นนั่นมาขายบ่ว่าซั่นซื้อมาอยู่ค่ะพี่น้องคะมื้อวานนี้ก็ขุดมาสิบกล่องนะคะพี่น้องคะคือขุดมาเพื่อที่จะส่งให้พี่น้องอยู่สิบกล่องนี่เด้อค่ะเด้ออ่าเฮ็ดเป็นกองเป็นกองมาแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็จะแพ็คใส่กล่อง แล้วก็จะจัดส่งให้พี่น้องที่สั่งมา ส่วนผู้ใดที่ยังอยากได้เพิ่มเติม พี่น้องสามารถทักสาวน้ำยืนมาได้เลยนะคะ ก็คือสวนที่ให้พี่น้องเบิ่งหันละอ่าเพิ่งปล่อยคลิปไปเบิ่งสวยๆนี่นะคะข่างามงามพี่น้องข่างามอีหลีนะคะก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นนำกันก็มีผู้อยากได้ทักเข้ามาว่าสาวน้ำยืนตกลงเอามาส่งเอามาขายให้บ่ล่ะที่พ่อสั่งไปเมื่อวานนั่นเป็นตาได้สวนนี่บ่เพิ่นนะ <laughs> ได้ได้ได้ค่ะเอาอ่าเมื่อวานขุดมาแค่สิบกล่องตามออเดอร์นะคะที่มีอยู่สิบกล่องกะผู้ใดสั่งเข้ามาอีกก็จะอ่าให้แม่เพิ่นขุดให้อีกนะคะกะคือตกลงเหมากันไว้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้กะทักมาเลยนะคะทักมาได้เลยค่ะเกษตรแดงใหญ่ต้นอวบๆใหญ่ๆงามๆหัวใหญ่ๆนี่เบิ่งเบิ่งขนาดต้นเดียวเขาเขาแตกออกมาพี่น้องนี่นี่หัวนะคะ แบบนี้นี่ต้นนี้ยังกินได้อยู่ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเฮามันมันติดมานำกันเนาะคือข่ากอหนึ่งก็จะมีปนกันต้นน้อยต้นใหญ่นั่นล่ะแต่ว่าหน่อน้อยหน่อใหญ่หน่อใหม่เกิดขึ้นมาก็มีนะนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะเนี่ยประมาณนี้นะคะยี่สิบสองหลุมปลูกยังขาย หนึ่งพัน บาทรวมส่งผู้ใดสั่งห้าร้อยจะให้แปดหลุมเด้อพี่น้องเด้อจะให้แปดหลุมหลุมหนึ่งจักต้นหลายคนถามบางเทื่อกะ ต้นสองต้น แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะมีหน่อน้อยหน่อใหญ่มีตุปุนะคะ มีตาตุปุจังซี่ แบบนี้เขาก็นับเป็นหลุมนะคะ จะตัดยาวค่ะ ยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนได้ หรือลักษณะนี่นี่นี่แบบนี้ โอ้ย <laughs> ยกบ่ได้ นี่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นหลุมหนึ่ง นี่ก็สองต้นคือกันพี่น้อง เป็นสองต้นคือกัน แต่เขาจะมีหน่อน้อยอีกสามหน่อเลยเห็นบ่คะ หน่อน้อยแบบนี้นี่ เห็นบ่ หน่อตุปุติปิ อ่า นี่นะคะ แล้วก็จะมีลำใหญ่อยู่สองลำจังซี่ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหลุมปลูก ให้ยี่สิบสองหลุมปลูกค่ะ ลางเทื่อก็เป็นสามต้นพี่น้องคือ แล้วแต่เด้อค่ะเด้อนี่ คือจังจังซี่ก็เป็นสามต้นจังซี่นะคะ สามต้น ให้ยี่สิบสองหลุมปลูกนะคะ ผู้ใดอยากได้ หนึ่งพันบาทรวมส่ง ส่วนผู้ใดจะซื้อห้าร้อยรวมส่ง ให้แปดหลุมพี่น้อง หลายคนว่าคือให้แปดหลุม เกี่ยวกับน้ำหนักพี่น้อง ถ้าเฮาให้หลายกว่านั้น น้ำหนักก็จะเป็น อ่า ราคาส่งที่ คิดราคาไปที่ คือกันกับกล่องยี่สิบสองหลุมนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะให้แปดหลุมสำหรับห้าร้อย แต่ว่านี่นี่นี่ ถ้าผู้ใดจะสั่งยี่สิบสองหลุม หลุมหนึ่งจะประมาณนี้นะคะ ประมาณสองหรือว่าสามต้น แล้วแต่แง่งเด้อค่ะ ลักษณะการแซะเขาจะแซะแบบนี้ แซะออกมาเป็นแง่งแบบนี้นะคะ นี่ นี่ นี่คือ นี่คือหนึ่งหลุมนะคะ นี่ ให้แบบนี้ล่ะค่ะ ยี่สิบสองหลุม ลางเทื่อก็อาจจะบ่มาแบบนี้ ลางเทื่อเขาจะมาเป็นต้นเดียวๆ แต่ว่าเขาจะจับใส่กันนะนะพี่น้องนี่ ลางเทื่อเขาแซะคาน่ะเนาะ แซะคาออกมาต้นเดียวๆแบบนี้ก็ได้ ก็มี ก็คือเขาก็ต้องไป หาต้นเดียวๆคือกันจังซี่ อาจจะจังซี่สองหรือสามต้น จับใส่กันแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหลุมปลูกคือกันนะคะ อ่า ยามใดที่ที่มี น้อยๆแบบนี้ ก็อาจจะเป็น สองสามต้น จับใส่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นบ่ตายโตนะคะ บ่เสมอไปว่า หนึ่งหลุม จะจักต้น ที่แน่นอนกับประมาณสองถึงสามต้น แต่การอยู่ลักษณะของต้นอาจจะมีแยกออกจากกัน หรือว่าอาจจะอยู่ในแง่งเดียวกันเลยก็มีนะคะ ผู้ใดอยากได้สวน เกษตรผสมผสานที่สาวน้ำยืนเพิ่งปล่อยคลิปไป ฝ่าวทักมาค่ะ <laughs> ฝ่าวทักมามีผู้โทรมานั่นล่ะ ก็เลยว่าขุดมาอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง นี่เด้อจ้าเด้อนี่ขุดมานี่สิบกล่องนะคะ มื้อวานนี้ อ่า มื้อวานนี้เอามานำหลังจากถ่าย อ่า คลิปแล้ว ก็เอาคามานำพี่น้อง นี่ยังบ่ทันได้แพ็คกล่องเลย เดี๋ยวแพ็คแพ็คกล่องแล้วก็จะส่งมื้อนี้นะคะ ก็คือส่วนหลายก็จะประมาณนี้ ลางเทื่อขุดเช้าส่งบ่าย ลางเทื่อ ขุดค่ำขุดแลงส่งมื้อถัดไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นได้หลายคนเวลาสั่งก็จะถามสาวน้ำยืนว่าอ่าสิส่งให้ตอนใด ก็คือต้องไปขุดข่าน่ะนะคะ สาวน้ำยืนจะตอบแบบชัวร์ๆบ่ค่อยได้ก็เลยลางมื้ออ่าผู้เพิ่นขุดให้เพิ่นก็บ่สะดวกก็ก็ต้องรอนะนะคะ แต่ว่าส่งให้แน่นอน ผู้ใดสั่งมาแล้ว ถ้าสั่งเกินเจ็ดมื้อแล้วสาวน้ำยืนบ่ได้ส่งให้แสดงว่าลืม ให้ทักกลับมาอีกเทื่อนึงแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สอบถามเข้ามาเอามีข่าบ่ช่วงนี้ สาวน้ำยืนยังเป็นคนมีข่าโดยเฉพาะข่าเกษตรแดงใหญ่ผู้ใดอยากได้ทักมาเลย เบิ่งหันมีท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าเป็นคนพิบูลมังสาหาร อยากได้ข่าเหลือง อยากปลูกเป็นไร่เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นถ้าอยู่ใกล้กัน สาวน้ำยืนจะเอาไปส่งให้เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะบ่ขายในลักษณะแบบส่งกล่อง คือจะเหมารวมให้สมมุติว่าพี่น้องจะปลูกเป็นไร่จังซี่เนาะ สาวน้ำยืนจะเอาพันธุ์ข่าให้ในราคาพิเศษ ที่ตกลงกันที่สามารถเอาไปปลูกได้เป็นไร่นะคะเลยได้ราคาพิเศษกัน พี่น้องก็จะบ่ได้อ่าลงทุนหลายมากมายนะนะคะ เอาเป็นว่าเอาให้พี่น้องพอใจ ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการขอบคุณพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ข่าที่งามๆเนาะอยากให้พี่น้องพอใจในสิ่งที่พยายามเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาบ่ว่าจะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่หรือว่าข่าอื่นๆข่าโคมข่าแดงน้อยก็สอบถามมาได้คือกันข่าเหลืองจังซี่เนาะขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องค่ะมีข่าอยู่เด้อค่ะเด้อฟ้าวสั่งเลยค่ะ แอดไลน์สาวน้ำยืนหรือว่าโทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่ ขอบคุณหลายๆอีหลีพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ